โอ้ย โอเค ไป
โอ้ยเด็กเว้น
เออบูรอด้วย บู บู รอด้วย โอ้ย บูจอดก่อน บูจอดก่อน เหนื่อยแล้วเนี่ย บู
บูมารับก่อน
ดูมันขี่จักรยานตะเลนแตนไปแล้ว เออไม่รู้จักรอ ปล่อยพี่เดิน ไหนไหนไหนมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ดูมันดูมัน คิดว่าเท่เหรอเนี่ย
เอาใกล้ถึงแล้วเนี่ย ไป
จอดจ้า เฮ้อ เอาแล้วไม่ไม่มีที่เหยียบมา
ไม่เอาออกแล้ว
เอาออกให้หน่อย
เอาออกไม่ถึง
เขียนสั่นไว้ ไป
โอ้โห ซ้อนที่จะยกล้อเลย โอ้โห จักรยานแม่งเหมือนจะยกล้อ
กลับบ้านวันนี้เสนอตอน สระว่ายน้ำ ขณะนี้เรากำลังเดินทางด้วยยานพาหนะ สุดเท่สุดเก๋ จักรยานคู่ใจของบาบา ไปว่ายน้ำกัน พร้อมยัง
โอเคพร้อม
ตอนนี้เราถึงที่สระว่ายน้ำแล้วไม่มีคนเลย ว้าว มีนักกีฬาทีมชาติ ชาติหน้า กำลังจะลงว่ายน้ำ แล้ว โอเคสมแล้วที่เป็นนักกีฬาทีมชาติหน้าเพราะชาตินี้ก็คงจะไม่รอดว่ายแบบนี้ อุ๊ย ท่าที่หนึ่งกบจมน้ำ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับพัฒานิว วันนี้เราจะพาไปชมสัตว์น้ำน่ารัก เริ่มที่ตัวแรกครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า แมลงก้นกระดกน้ำ แมลงก้นกระดกน้ำชอบอาศัยในน้ำจืดผสมคลอรีน พวกมันรักการเด้งเป็นอย่างมาก เพราะการเด้งทำให้พวกมันมีความสุข
นี่แหละฮะ สัตว์หายากที่อยู่ใต้น้ำ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ทุกคนบาร์บีบูมันจับปลาได้ มันจับปลาได้ตัวใหญ่มากเลย ทุกคนดู ดู
กวนตีนขมับแม่ง
ได้ปลาอะไรฮะ ได้ปลาอะไรฮะ
อาตี
ว้าวเย็นสดชื่น แข่งดำน้ำเริ่ม
สอง
สอง
สาม
สาม
อาจารย์ตัวเอง
คนชนะก็คือ
A few moments later.
โอ้ยหนาวไปกันไม่รอแล้วเว้ยยืน ไปก่อนนะจ๊ะปูหนาว